ครับสวัสดีตอนเช้าครับพบกับการไลฟ์สดจาก YLG นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook Live ของ YLG Bullion แล้วก็ YLG Future นะครับทางนี้ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำพร้อมกับภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัว Set50 Index Future กันครับก็สำหรับการเคลื่อนไหวและแนวโน้มของราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วก็การประชุมของธนาคารกลางอังกฤษนะครับการประชุมของเหล่าบรรดาธนาคารกลางขนาดใหญ่ต่างๆทำให้นักลงทุนจับตาอย่างใกล้ชิดครับเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐและก็เฟดรวมทั้งการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารต่างๆซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางตลาดเงินตลาดทุนรวมทั้งทิศทางราคาทองคำด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะทราบความชัดเจนเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดูแนวโน้มและก็ทิศทางราคาทองคำกันพร้อมกับเป็นลักษณะของการปรับพอร์ตหรือปรับกลยุทธ์ในการลงทุนกันนะครับก็สวัสดีในส่วนของลูกค้าทุกท่านนะครับที่กลับเข้ามาดูในส่วนของไลฟ์สดของ YLG อย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีคุณนิชาภาสวัสดีคุณนิพัฒน์สวัสดีคุณเจ้านายสุดที่รักสวัสดีคุณบุ๋มบิ๋มสวัสดีคุณวิชัยครับสวัสดีคุณจิดาภานะครับสวัสดีคุณวิสิตแล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านครับก็ภาพและเสียงวันนี้เป็นยังไงบ้างก็ทักทายแล้วก็ คอมเมนต์ในส่วนของระบบในส่วนของการไลฟ์สดของ YLG ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับจะได้ วางกลยุทธ์แล้วก็จับจังหวะในการลงทุนกันสำหรับวันนี้นะครับ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,944 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากนั้นราคามีลักษณะของการอ่อนตัวและย่อตัวลงแต่ระดับต่ำสุดของวันบริเวณ 1,936 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ราคาทองคำมีลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับแม้ว่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงจากช่วงที่ผ่านมาแต่เราเห็นว่าราคาทองคำมีลักษณะของการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าวันศุกร์เนี่ยราคาลงมาโลระดับ 1936 นะครับ ซึ่งวันพฤหัสบดีเนี่ยโลของราคาทองคำอยู่บริเวณ 1,941 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่ระดับสูงสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาขยับและดิดตัวขึ้นไปได้เพียง 1,954 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งต่ำกว่าวันพฤหัสบดีที่ราคาขยับและปรับตัวขึ้นไปบริเวณ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 1966 จะถือว่าเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากราคามีลักษณะของการค่อยๆขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำก็ลดช่วงบวกลงแต่เป็นลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ในระดับที่ค่อนข้างสูงโดยราคาปิดตลาดไปบริเวณ 1,941 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าปิดตลาดใกล้กับระดับต่ำสุดของวันอ่อนตัวลงเล็กน้อยครับประมาณ 2.61 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากการขายทำกำไรหรือว่าเป็นลักษณะของการลดการถือครองทองคำลงของกองทุน SPDR Gold Trust นะครับโดยขายทองคำออกมาถึง 4.965 ตันหลังจากวันพุธมีการเข้าถือครองทองคำเพิ่มประมาณ 2 ตันทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเน็ตสุทธิของกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust กลับมาเป็นลักษณะของการลดการถือครองทองคำลงประมาณ 2 ตันกว่านะครับแนวโน้มดังกล่าวทำให้เห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรในตัวตลาดทองคำออกมาหลังจากราคาขยับและปรับตัวเข้าใกล้แนวต้านในโซน 1,966 1,970 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำอาจจะมีแรงซื้อที่ชะลอตัวลงจากช่วงก่อนหน้านะครับ ในส่วนของทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในวันศุกร์ที่ผ่านมาทางนี้กระทรวงแรงงานของสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เห็นได้จากในช่วงที่ผ่านมา CPI ที่มีการเปิดเผยในเดือนสิงหาคมมีทิศทางออกมาดีกว่าที่ตลาดมีการคาดการไว้ทั้งนี้ตลาด มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อเกี่ยวกับการขยายตัวทางด้านการบริโภคของสหรัฐหรือการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการบริโภคมีทิศทางออกมาดีกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์หรือประเมินไว้โดยมีการคาดการณ์ก่อนหน้าว่าจะมีการขยายตัวที่ระดับ 0.6% โทษครับประมาณ 0.3% แต่ว่ามีการประกาศหรือเปิดเผยออกมาเนี่ยตัวเลขออกมาดีที่ระดับ 0.4% นะครับซึ่งถือว่าดีกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ทั้งนี้หากเทียบเป็นรายปีดัชนีราคาผู้บริโภคพุ่งขึ้น 1.3% ในเดือนสิงหาคมหลังจากดีดขึ้น 1.0% ในเดือนกรกฎาคมขณะที่แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือ Core PCE ขยับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 0.4% ในเดือนสิงหาคมและเมื่อเทียบเป็นรายปีดัชนี CPI พื้นฐานปรับตัวหรือขยับขึ้น 1.7% ในเดือนสิงหาคมหลังจากปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 1.6% ทั้งนี้หากเราดู CPI ย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนสิงหา เดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนเราพบว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ในฝั่งสหรัฐมีทิศทางขยายตัวหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสูงกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ทั้ง 3 เดือนแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐโดยเฉพาะภาคการบริโภคมีทิศทางขยายตัวหรือมีทิศทางปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสูงกว่าที่เหล่าบรรดานักวิเคราะห์มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ ทางนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดใช้ในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อหรือการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการบริโภคในการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดดังนั้นข้อมูลเศรษฐกิจโดยเฉพาะเงินเฟ้อที่มีลักษณะของการขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เหนือกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้หลังจากเศรษฐกิจของสหรัฐมีลักษณะของการผ่อนคลายการล็อกดาวน์และกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาและก็สิงหาทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาเป็นปัจจัยเชิงบวกต่อทิศทางดอลลาร์สหรัฐและทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการถือครองหรือสะสมทองคำเพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในช่วงวันอังคารและก็วันพุธนี้ซึ่งนักลงทุนยังคงจับตาดูท่าทีของเจ้าหน้าที่ ของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ FOMC ในการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด นอกจากนี้ในส่วนของ Bank of America Merrill Lynch มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์ผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือตัว GDP ประจำ quarter 3 ของสหรัฐให้มีทิศทางหรือมีการขยายตัวจากระดับ 15% เป็นการขยายตัวถึงระดับ 27% ทางนี้ Bank of America มีการคาดการณ์ว่ายอดค้าปลีกตลาดที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะตลาดบ้านการจ้างงานมีทิศทางที่ค่อนข้างสดใสแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อการคาดการณ์เศรษฐกิจใน quarter 3 ของสหรัฐแนวโน้มหรือมุมมองดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าวานิชธนกิจขนาดใหญ่อย่าง Bank of America มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์การขยายตัวใน quarter 3 หลังจากในช่วงที่ผ่านมามีตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณแข็งแกร่งหรืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างสดใสทั้งนี้อย่างไรก็ตามในส่วนของ quarter 4 หรือไตรมาสสุดท้ายของปี Bank of America มีการคาดการณ์ GDP ของสหรัฐ จะมีการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงเหลือ 3% จากระดับ 5% เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในฝั่งสหรัฐระหว่างพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันมีความล้มเหลวและยังขาดความชัดเจนแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยในระยะยาวแต่อย่างไรก็ตามประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเจรจากันระหว่างเดโมแครตและก็รีพับลิกันแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนแต่ก็ยังคงเห็นความพยายามจาก ทั้งสองพรรคการเมืองที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดยังคงให้ความสนใจและยังคงจับตาแต่เนื่องจากสถานการณ์การเจรจาระหว่างเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันที่ยังคงไม่มีความชัดเจนนักลงทุนเลยมุ่งความสนใจไปที่การกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดทั้งนี้การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะจัดขึ้นในวันที่ 15 และก็ 16 กันยายนนี้ซึ่งคาดการณ์ว่าเจ้าหน้าที่ ผู้กำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐจะมีการคุยกันหรือหารือกันเกี่ยวกับรายละเอียดและเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยซึ่งเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ประธานเฟดนายเจอโรม พาวเวลกล่าวในการประชุมประจำปีที่แจ็คสันโฮโดยจะมีการปรับเปลี่ยนการ คำนวณอัตราเงินเฟ้อในรูปแบบของเงินเฟ้อคงที่มาเป็นเป้าหมายเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยหรือ average inflation targeting แนวโน้มดังกล่าวทำให้นักลงทุนจับตาดูความชัดเจนในการดำเนินนโยบายการเงินและมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการดำเนินในนโยบายการเงินในรูปแบบของการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปอีกนานสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนจับตาดูท่าทีการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด อย่างไรก็ตามตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางสดใสในช่วงที่ผ่านมาทำให้นักลงทุนจับตาหรือประเมินถึงแนวโน้มหรือทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในระยะถัดไปว่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมในการประชุมนโยบายการเงิน ในครั้งนี้เลยหรือไม่หากยังไม่ได้มีการผ่อนคลายหรือส่งสัญญาณออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวอาจจะไม่ได้ส่งผลให้ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นไปได้มากนักแต่อย่างไรก็ตามหากมีการส่งสัญญาณในลักษณะของการผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือมีการเปลี่ยนรูปแบบการอัดฉีดสภาพคล่องหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในระยะถัดๆไป ในส่วนของภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินยูโรและสถานการณ์การเบรกซิตยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามาสร้างแรงกดดันต่อการขยับและก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของราคาทองคำเนื่องจากความผันผวนต่อการเจรจาที่อังกฤษจะมีการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปยังคงมีความไม่แน่นอนแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทิศทางสกุลเงินยูโรแม้ว่าจะมีทิศทางแข็งค่าขึ้นติดต่อกัน3วันทำการแต่สกุลเงินยูโรยังคงมีลักษณะของการแข็งค่าในทิศทางที่ค่อนข้างจำกัดซึ่ง ยูโรยังคงได้รับแรงกดดันจากทิศทางสกุลเงินปอนด์ที่ได้รับผลกระทบเชิงลบจากสถานการณ์การเบรกซิตที่ยังคงมีความไม่แน่นอนทั้งนี้ในส่วนของ Morgan Stanley ซึ่งมีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มการที่อังกฤษอาจจะต้องมีการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปมีแนวโน้มปรับตัวสู่ระดับ 40% หลังจากการเจรจาระหว่างอังกฤษกับสหภาพยุโรปยังคงมีความไม่คืบหน้าแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินยูโรและสกุลเงินปอนด์เนื่องจากแนวโน้มที่อังกฤษจะมีการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทิศทางของสกุลเงินปอนด์และสกุลเงินยูโรได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงที่อังกฤษและสหภาพยุโรปอาจจะกลับไปใช้ทิศทางการค้าตามมาตรฐานขององค์การการค้าโลกหรือ WTO ซึ่งจะมีการเรียกเก็บภาษีนำเข้าระหว่างกัน ซึ่งการจัดเก็บภาษีนำเข้าระหว่างกันอาจจะทำให้การค้าขายและการทำธุรกรรมทางการค้าระหว่างอังกฤษกับสหภาพยุโรปมีทิศทางหรือมีสัญญาณที่ชะลอตัวลง แนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันให้ทองคำขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัด ทางนี้อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาดูความคืบหน้าและท่าทีการเจรจาการค้าระหว่างอังกฤษกับสหภาพยุโรป เนื่องจากหากยังคงไม่มีความคืบหน้าและประเด็นดังกล่าวยังคงยืดเยื้อต่อไป รวมทั้งวานิชธนกิจขนาดใหญ่ที่มีการออกมาคาดการณ์หรือประเมินมุมมองเชิงลบต่อแนวโน้มว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ no deal Brexit หรือเป็นการถอนตัวแบบไร้เงื่อนไข ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาสร้างแรงกดดันต่อสกุลเงินยูโรและสกุลเงินปอนด์ในระยะถัดไปได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำ ยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากสถานการณ์และแนวโน้มความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่ยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่ารอยเตอร์จะมีการรายงานว่า ในส่วนของบริษัท Oracle เตรียมประกาศที่จะเป็นพันธมิตรทางด้านเทคโนโลยีกับบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok แต่อย่างไรก็ตามความพยายามในส่วนของการขาย กิจการของ บริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งมีผู้ใช้บริการประมาณ 100 ล้านคนต่อเดือนในฝั่งสหรัฐยังคงเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตา แม้ว่าจะมีความคืบหน้าในการเจรจากันระหว่างบริษัท ByteDance กับบริษัท Oracle แต่ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะมี แรงกดดันจากกลุ่มของรัฐบาลจีน ทั้งนี้มีการรายงานจากสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์หรือ Wall Street Journal เกี่ยวกับความพยายามในส่วนของการขายแอปพลิเคชันดังกล่าวให้กับบริษัทของสหรัฐ หลังจากตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่ที่จะแบนบริการ TikTok จากบริษัท ByteDance ให้มีการขายกิจการภายในวันที่ 15 กันยายน เนื่องจากความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ความปลอดภัยเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ใช้งานบริษัทแอปพลิเคชัน TikTok อาจจะรั่วไหลไปยังรัฐบาลกลางของจีน แต่ท่าทีหรือสถานการณ์ดังกล่าว แม้ว่าบริษัท ByteDance และบริษัท Oracle มีการเจรจาหรือต่อรองกันได้ แต่ท่าทีของรัฐบาลกลางจีนมีความพยายามในการกีดกัน และมีการตั้งเงื่อนไขในลักษณะของการขายแอปพลิเคชันดังกล่าว ทั้งนี้รัฐบาลกลางจีนมีการประกาศว่าไม่ต้องการให้บริษัท ByteDance มีการขายแอปพลิเคชัน TikTok ให้กับกิจการของสหรัฐ โดยต้องการให้มีการปิดหรือเลิกในส่วนของบริการดังกล่าวไป แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศระหว่างสหรัฐกับจีนที่ยังคงอยู่ในระดับสูง และส่งผลกระทบเชิงลบต่อการให้บริการของแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งบริษัท ByteDance ของจีนซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทแอปพลิเคชัน TikTok ยังคงได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนยังคงวิตกกังวลต่อความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนและการกีดกันทางด้านการค้าแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจีนเองจะมีการเข้าถือครองหรือซื้อสินค้าทางการเกษตรตามเงื่อนไขข้อตกลงการค้าระยะที่ 1 ระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างต่อเนื่องแต่รัฐบาลสหรัฐเองก็ยังคงมีลักษณะของการโจมตีกิจการหลายๆกิจการในจีนรวมทั้งหลายประเทศอย่างเช่นอินเดียและออสเตรเลียยังมีลักษณะของการแบนกิจการและแอปพลิเคชันต่างๆของจีนอย่างต่อเนื่องประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวกและพยุงทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้ ครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำกันนะครับว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำในระยะสั้นยังคงมีทิศทางหรือมีแนวโน้มอย่างไรนะครับนักลงทุนจะได้วางกลยุทธ์การลงทุนได้ถูกจังหวะนะครับทั้งนี้หากเราเชื่อมในส่วนของระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากันนะครับบริเวณ 1,992 แล้วก็ 2,000 กับ 15 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราจะได้กรอบหรือ channel ด้านบนที่เป็นทิศทางเฉียงลงหรือเป็นกรอบที่เป็นลักษณะของ sideway down นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาขยับและปรับตัวเข้าใกล้กรอบหรือ channel ดังกล่าวขึ้นไป high แค่บริเวณ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราพบในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับออกมาทั้งนี้หากเราดูพฤติกรรมของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับในยอดระดับ 1,215 แล้วก็ยอดบริเวณ 1,992 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราพบว่าราคาจะมีการติดกรอบหรือ channel เล็กๆที่เป็นในส่วนของเส้นแนวต้านเส้นปะบางๆตรงนี้นะครับหลายครั้งเลยที่ราคามีการทะลุหรือ breakout ขึ้นไปและติดกรอบหรือ channel ด้านบนแต่พอราคาหลุดกรอบหรือ channel ดังกล่าวลงมาก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและแกว่งตัวอยู่ในกรอบในลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างก่อนที่จะมีลักษณะของการปรับฐานและก็มีการอ่อนตัวลงนะครับดังนั้นในส่วนของราคาทองคำในระยะสั้นน่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและก็ทรงตัวคล้ายๆกับรอบที่ผ่านมาโดยหากราคายังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือกรอบหรือ channel ที่เป็นแนวรับย่อยบริเวณ 1,930 1,927 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ประเมินว่าราคาอาจจะมีลักษณะของการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านด้านบนบริเวณ 1,954 ถึง 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นให้เกิดการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งดังนั้นในระยะสั้นจึงเป็นลักษณะของการเน้นการทำกำไรจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบในช่วงสั้นโดยเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อหากราคาไม่หลุดแนวรับแรกในโซน 1,930 1,927 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทยอยปิดสถานะทำกำไรโดยใช้แนวต้านในโซนระดับ 1,954 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันศุกร์และ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นในส่วนของกรอบหรือ channel ของทิศทางขาลง หากราคายังไม่ผ่านอาจจะเห็นลักษณะของการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคา อย่างไรก็ตามหากราคาเกิดหลุดในส่วนของระดับ 1,927 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์การเข้าซื้ออาจจะต้องชะลอไปที่แนวรับถัดไปบริเวณ 1,906 ถึง 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ โซนดังกล่าวถือว่าเป็นโซนปลอดภัยในส่วนของการเข้าซื้อ เนื่องจากหลายครั้งเมื่อราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง เข้าใกล้กรอบหรือ channel ด้านล่าง มักจะเกิดการ rebound และการดีดตัวขึ้น ประกอบกับแม้ว่าทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำจะมีลักษณะการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway down แต่เนื่องจากหลายครั้งที่ราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาชนกรอบหรือ channel ด้านล่าง มักจะมี gap หรือกรอบให้ทำกำไรหรือจังหวะการที่ราคาดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างมากในระดับหนึ่ง ดังนั้นหากนักลงทุนรับความเสี่ยงได้น้อย อาจใช้โซนบริเวณ 1,906 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา และโซน 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อ หากราคาไม่หลุดยังมีลุ้นที่จะราคาจะ rebound หรือฟื้นตัวขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของการเปิดสถานะซื้อ แนะนำให้ตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุน บริเวณ 1,887 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของราคาทองคำที่ระดับแนวรับด้านล่าง ซึ่งหากราคาไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำก็อาจจะมีลักษณะของการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะสั้น ทั้งนี้ยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ ส่วนหนึ่งนักลงทุนยังคงกล้าเข้าซื้อหรือสะสมทองคำเนื่องจากยังคงมีความหวังว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงมีท่าทีในลักษณะของการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำและยังคงมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติม ทั้งนี้แนวโน้มหรือมุมมองในลักษณะดังกล่าว ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวก และออกมาตรการกระตุ้น และยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทำให้ราคาทองคำมีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัด ครับในส่วนของนักลงทุนในส่วนของฝั่งตัว Gold Future หรือฝั่งตลาด tfex นะครับ ช่วงนี้ YLG ก็มีโปรโมชั่นเด็ดเป็นลักษณะของการลดในส่วนของค่าคอมมิชชั่นในตลาด tfex ลงนะครับ ตัว Set 50 Index Future เนี่ยค่าคอมมิชชั่นจะลดลงมาเหลือ 19 บาทต่อสัญญา ตัว GO เนี่ยจะลดค่าคอมมิชชั่นลงประมาณ 50% นะครับ ดังนั้นค่าคอมมิชชั่นที่ลดลงหรือถูกลง จะทำให้นักลงทุนมีจังหวะในการทำกำไร และมีโอกาสลงทุนและมีผลกำไรมากยิ่งขึ้นจากช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ แนวโน้มหรือการลดค่าคอมมิชชั่นลง ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในช่วงนี้ ก็อาจจะทำให้ลูกค้าลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับในส่วนของภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัวสัญญาตัว GFV 20 นะครับ เรายังแนะนำเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นนะครับ โดยเป็นลักษณะของการเปิด long position ให้แนวรับไว้ที่ระดับ 28,730 บาทต่อบาททองคำแต่ถ้ายืนไม่อยู่อาจจะชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไป แล้วก็ตั้ง stop loss ที่ระดับ 28,130 บาทต่อบาททองคำทยอยปิดสถานะทำกำไรหรือว่าเล่นรอบนะครับที่แนวต้านระดับ 29,310 บาทต่อบาททองคำ ในส่วนของ GOU20 แนะนำเปิด long position ที่แนวรับระดับ 1,929 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และทยอยปิดสถานะทำกำไรที่ระดับ 1,968 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ stop loss หรือตัดขาดทุนที่ระดับ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็เป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นในกรอบเพื่อรอการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับสำหรับนักลงทุนในฝั่งตัว Set50 Index Future นะครับสัญญาตัวUSD U20 นะครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว Set50 Index Future นะครับยังคงมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมเป็นรูปแบบของทิศทางขาลงในระยะสั้นและเป็นทิศทาง sideway down ในระยะกลางนะครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยทำให้ทิศทางหรือ การลงทุนในตัว Set50 Index Future เนี่ยยังคงมีรูปแบบในเชิงลบนะครับสถานการณ์ดังกล่าวทำให้นักลงทุนอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็เป็นลักษณะของการลงทุนในระยะสั้นด้วยนะครับทั้งนี้อย่างไรก็ตามในช่วงเปิดตลาดของตัว Set50 Index Future เห็นการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของดัชนีหลังจากดัชนีเนี่ยปิดตลาดใกล้กับระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์นะครับแต่ว่าดัชนียังมีรูปแบบของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงหากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นไม่พ้นกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาลงบริเวณแนวต้าน 830 จุดนะครับยังแนะนำให้เปิดสถานะขายโดยมีแนวต้านถัดไปบริเวณ 841 ถึง 852 ซึ่งระดับ 852 จะเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทางขาลงในระยะกลางนะครับแล้วก็ใช้เป็นระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนด้วยแนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนีอาจจะมีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อในระดับที่ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาตัว S50 U20 อ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาประมาณ 20 จุดทำให้ gap หรือกรอบด้านล่างเนี่ยมี ทิศทางที่ค่อนข้างจำกัดดังนั้นหากดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อนะครับจับตาดูแนวรับบริเวณ 818 จุดซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาหากยังไม่สามารถยืนอยู่ได้ สามารถชะลอการเข้าซื้อคืนสำหรับสถานะขายหรือการปิดสถานะขายไปที่แนวรับถัดไปบริเวณ 809 จุดซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทาง sideway down ในระยะกลางนะครับซึ่งระดับ 109 จุด ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญ หากดัชนีตัวซีรีส์ U ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงไม่หลุดระดับดังกล่าว นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง สามารถเป็นลักษณะของการเสี่ยงเปิด long position เพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้น อย่างไรก็ตามสำหรับการเปิด long position แนะนำให้เป็นลักษณะของการลงทุน ระยะสั้นจริงๆนะครับ เนื่องจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมหากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ไม่พ้นกรอบหรือ channel ที่ยังคงเป็นทิศทางขาลง แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนีอาจเกิดแรงขายหรือการปรับฐานลงต่อ ดังนั้นการลงทุนถ้าจะเป็นลักษณะของการเสี่ยงเข้าซื้อ ยังคงต้องเน้นจังหวะการลงทุน จังหวะการซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นในช่วงสั้นเพียงเท่านั้น สำหรับนักลงทุนที่มีการถามนะครับว่าตัวราคาทองคำแท่ง 96.5 จะมีจุดเข้าซื้อที่ระดับเท่าไหร่นะครับ ทางนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นระหว่างวันนะครับ เราให้จุดเข้าซื้อที่ระดับ 28,500 บาทต่อบาททองคำครับ เป็นจุดเสี่ยง แต่ถ้าราคายืนเหนือระดับแนวรับแรกไม่อยู่จริงๆ อาจจะถอยในส่วนของจุดเข้าซื้อมาโซนแนวรับปลอดภัยระดับ 28,200 ถึง 28,100 บาทต่อบาททองคำนะครับ ระดับดังกล่าวก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ปลอดภัย สามารถเข้าซื้อหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมได้ระยะกลาง ในส่วนของจุดขายทำกำไรเนี่ยจะอยู่ที่โซนระดับ 29,000 ถึงระดับ 29,100 บาทต่อบาททองคำนะครับ หากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นไม่ผ่าน หรือพูดง่ายๆว่าไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ เหนือแนวต้านระดับ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำก็ยังมีลักษณะหรือรูปแบบการเคลื่อนไหวในทิศทาง sideway ถึง sideway down อยู่ ดังนั้นก็ยังแนะนำให้มีการทยอยแบ่งทองคำออกขาย เพื่อเป็นการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับ ครับ ก็ในส่วนของ การ ไลฟ์สดของ YLG ก็จะมีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนหรือติดตามข้อมูลข่าวสารจากทาง YLG นะครับ ก็สามารถติดตามจากเว็บไซต์ของ YLG Bullion and Futures แล้วก็ YLG Bullion ได้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจในส่วนของการลงทุนจากทาง YLG ของ Futures นะครับ ทาง YLG Futures เนี่ยก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ นอกจากทองคำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Set 50 Index Future Single Stock Future นะครับหรือว่า USD Future เป็น Product ต่างๆ ในฝั่งของ Future นะครับ ก็สามารถ ถ้าลงทุนอยู่แล้วก็สามารถ ลองเข้ามาติดตามสอบถาม หรือว่าเข้ามาสอบถามในส่วนของค่าคอมมิชชั่นจากทางเจ้าหน้าที่การตลาดได้นะครับเผื่อจะมีโปรโมชั่นแล้วก็คอมมิชชั่นดีๆ เหมาะสำหรับการลงทุนของลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าในฝั่งของทองคำแท่งก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ YLG มีโปรโมชั่นลดการวางเงินประกันลง เหลือเป็นลักษณะของการวางเงินประกัน 70,000 บาท ซื้อขายทองคำแท่งได้ 1 กิโลหรือ 60 บาทต่อบาททองคำนะครับไม่ว่าลูกค้าท่านใดจะสนใจโปรโมชั่นตัวใดๆนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาในหน้า ไลฟ์สดของ YLG นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่การตลาด ทักกลับไปแล้วก็อธิบายในส่วนของข้อมูลและก็เงื่อนไขให้นะครับสำหรับวันนี้ทาง YLG ก็ขอจบการรายงานทิศทางแนวโน้ม ในส่วนของตัวทองคำและ SET50 Index Future ไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็การติดตามกันในทุกการติดตามอย่าง เสมอมาจากทาง YLG นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ นิ่งๆ